ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมี gem อยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อย gem โอ้โหที่ซื้อไปตอนแรกนี่เสียดายมาก คือเกมเขาอัปเดตมาใหม่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะฮะมีระบบใหม่เข้ามาไม่ใช่ระบบใหม่เป็นหน่วยใหม่ หน่วยที่ชื่อว่า Wish นะครับเป็นหน่วยที่เอาไว้สุ่มตัวละครอีกแบบหนึ่งคือหนึ่งก้อนสุ่มได้หนึ่งตัวเป็นตู้ใหม่ ผมใช้อันนี้แหละซื้อมาแล้วก็เอามาขายนะครับคือเห็นร้านอื่นก็ขาย สองหมื่น ผมก็เลยขายสัก หมื่นแปดพัน คือถ้าเกิดปกติแล้วผมซื้ออันนี้ใช่ไหม ผมซื้ออันนี้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ผมได้แค่ ห้าพันห้าร้อย gem โอ้โหแบบคุ้มมากคนละเรื่องเลยนะฮะ <laughs> คิดว่าตอนนี้เนี่ยคนน่าจะฟาร์ม gem กันได้เยอะอ่ะนี่ หนึ่งอัน ผมขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน gem นี่อ่ะฮะ เอาเหรอวันหนึ่งนี่สิบอันเองเหรอ อะไรเนี่ย จนกว่าเลเวลจะสูงขึ้นกว่านี้เซ็งชีวิตเซ็งเซ็งอะไรต้องจำกัดอันนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นได้มา หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน gem นะฮะเดี๋ยวค่อยมาขายใหม่ตู้ใหม่คือตู้นี้นะฮะ Exclusive Wish นะครับมีสี่ตัว ไม่แน่ใจว่ามี Secret ไหมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าสูงสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ตามนี้นะฮะมาจากเรื่องอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวนี้เท่มากซ้ายมือไม่ต้องรอช้า gem เยอะขนาดนี้ <laughs> ตอนนี้อ้าวตัวเดิมนี่ โอ้ตัวเดิมมาเรามีแล้วตัวนี้กว่าจะรีใหม่อีกครึ่งชั่วโมงนะฮะ อย่างนั้นมาเปิดนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอรีใหม่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมาไหมเฮ้ยสีนี้คือ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะโอ้โห <laughs> ตัวต่ำสุด มันดูไม่ออกแฮะสีอะไรบ้างโอ้ย อะไรเนี่ย บูสโชคแล้วนะ อันนี้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อือศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมาไหม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมาไหม โอ้โหออกแต่ตัวนี้เอายี่สิบก่อนดีไหมยี่สิบก่อน <laughs> ยี่สิบพอ <laughs> อือฮึ ไอ้ตัวอื่นบ้างสิ ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ โอ้ อ่ะสิบมาเลยมา มีไหม อืมอืมโอ้โห รัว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  ว้าวอู้นี่ไงมาแล้ว Legion Commander ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 อืม ศูนย์จุดหนึ่ง เหลือห้าอัน โอ้ตัวนี้มาบ่อยมาก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ครับอีกสามอัน โอ้โหอีกสองอัน <laughs> สุดท้าย ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้โห มาแค่ตัวเดียว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่ารออันนี้ดีกว่า รอเปลี่ยนตู้ก่อน ดูว่าตัวไหนจะมา อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเปิดแล้วกัน มาแล้วอ๋อตัวนี้ยังไม่มีโอเค สองแสน gem นะครับ จะมาไหม มาลุ้นกัน อือฮึ เปิดไปอย่างรวดเร็ว ไปแบบเร็วมาก อือฮึไม่สนใจ unit อื่น unit อื่นไม่สนใจ mythic ก็ไม่สนใจ secret เท่านั้น อือฮึเมื่อกี้อะไรเนี่ย shiny ใช่ไหม เออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ต้องดูกระเป๋าก่อน กระเป๋าหกร้อยโอเคได้อยู่ อ๋อ ไปเปลี่ยนเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่า gem มันเริ่มแบบมีมูลค่าน้อย แพ็คก็เลยขายได้น้อยเลยต้องเปลี่ยนหน่วยใช่ไหม เป็นหน่วย wish แทน คือคนฟาร์มด้วย account สำรองกันเยอะไง ฟาร์มกันได้เยอะ กลายเป็นว่า gem มันล้นตลาด พอ gem ล้นตลาดปุ๊บเขาก็ขายได้น้อย เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนหน่วย น่าจะประมาณนั้น mythic ใช่ไหมอ่า mythic มาแล้ว shiny ไหมไม่ใช่ โอเคครับตัวแรก mythic ทำไมผมรู้สึกเฉยๆ <laughs> เพราะว่าอยากได้ secret mythic นั้นไม่ใช่เป้าหมายของเรา ต้องสองแสน gem นะ มันควรจะได้สักตัวหนึ่ง secret มันควรจะมา แล้วถ้าเกิดเป็น shiny ด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวรอบหน้าเขาไปสุ่มตู้นู้นนะฮะ ตู้ wish ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ shiny ไหม shiny ไหม ไม่ shiny ตัวละครเหมือนจะขายยาก ถ้าเกิดไม่ได้ปั้นมา ไม่ได้ up level ตัวที่สามแล้วครับ ไม่ได้ up level ไม่ได้ใส่ trait ดีๆมา เหมือนจะขายยากนะฮะ อ่ะฮะ ไม่ shiny สามตัวแล้ว shiny ไหม ไม่ใช่ เหลือแสนเจ็ดโอ้โห ไปช้ามาก เมื่อยนิ้วแล้วตอนนี้ อือฮึ อือฮึอือฮึโอ้โห เกือบ ตัวที่ห้า mythic shiny ไหม เอ่อ ไม่ shiny ครับ อืม ไม่เป็นสีแดงล่ะ หกแล้วครับ ตัวที่หกมาแล้ว <laughs> อ่า ไม่ใช่ shiny เหมือนกัน มาเอายังครับ อือเจ็ดตัวแล้วครับ mythic เจ็ดตัว อืม shiny ยังไม่มา โอ้ B B บวก B บวก หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน อีกนานเลยครับกว่าจะหมด น่าจะได้สักตัวนะ secret ใช่ไหม เป็นแสนมันควรจะได้สักตัวหนึ่ง mythic เงียบไปแล้วครับ โอ้ shiny ยังไม่มาครับอ๋อ shiny shiny มาเรียบร้อย C บวก B ลบ C บวก mythic shiny โอเค secret โอ้โหเกือบ Mythic ตัวที่สิบ อือฮึไม่ใช่ shiny รีบข้าม <laughs> ตอนนี้รีบเปิดข้ามเลย shiny ได้มาแล้ว Mythic เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ secret เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็น secret shiny ด้วยนี่คือแบบดวงดีมากๆ อ่ะ gem เหลือแสนสี่นะครับ เผลอๆตู้อาจจะรีใหม่อีกรอบหนึ่งนะคือดีนะที่ไปตลาดก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นผมไม่รู้ว่าอันนี้เอาไปขายได้ไอ้เจ้าที่เอามาเปิดเนี่ยวิชนะครับถ้าซื้อแพ็คมันเปลืองผมก็เลยลองขายดู หมื่นแปดพัน แล้วขายได้จริงๆ หมื่นแปดพัน คนซื้อกันหมดเลย ก็เลยได้มาโชคดีมากไม่อย่างนั้นไปเติมแพ็คนู้นเปลืองเปลืองสุดๆอือให้มาแบบ <laughs> balance ดีมากอันนี้ S ที่เหลือ E กับ F อืมมาอีกตัวครับ สิบเอ็ด สิบสองตัวแล้วใช่ไหม shiny ไหม ไม่ shiny โอ้ D บวก B บวก B บวก แสนสองแล้วครับเฮ้ยนึกว่าใช่ อือฮึ ดู rank ดีๆแล้วกันโอ้สองตัวเลยเหรอ ว่าโอ้โหอันนี้สวยครับ B ลบ B ลบ A บวก แสนสอง gem ที่เหลือ secret จะมาไหม หมดไปแล้ว เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น gem secret ไม่มา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Mythic พอตอนมาก็มาที่ที พอไม่มาปุ๊บก็หายไปเลย จะได้ไหมเนี่ย secret เกือบ สองแสน gem โอ้โหถ้าเกิดเปิดกับแพ็คนิด นั่งร้องนะ เติมเยอะเปิดไม่ได้นี่โอ้ เนี่ยมันเฉียดตลอดเลย อ่าฮะ อ่าโอเค rank A D F อ่า shiny ครับ Swiftness หนึ่งแต่ rank ไม่ค่อยดี shiny สองตัวแล้ว secret ยังไม่มาครับ เหลือ เก้าหมื่น แล้วนะ secret เกือบ <laughs> Mythic ต่อเนื่องกันสองตัว อ่าอันนี้ธรรมดาเฮ้ยอย่าบอกนะว่าสองตัว โอ้โหสองตัวอีกแล้วครับ D บวกหมดเลย rank ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อืม <laughs> เหลือ แปดหมื่น แล้วครับ เออ shiny อีกแล้ว D บวก D C บวกสามตัวแล้วนะ เจ็ดหมื่น แล้วครับ ดูท่าทางแล้ว อาจจะแห้ว อาจจะไม่มีหวัง โอ้โห จากแสนเก้า เหลือเจ็ดหมื่น secret สักตัวไม่มีครับ โอ้โห มันเปิดยากอย่างนี้เนี่ย เขาอาจจะปรับมั้ง ให้มันเปิดยากขึ้น คือเล่นในเกมปกติเนี่ยผมว่า Mythic ก็โอเคแล้วนะเล่นผ่านได้ แต่มันเพื่อความแบบความ <laughs> ความฟินมันจะจบเกมก็ต่อเมื่อมี secret อะไรอย่างนี้ปั้นตัว secret เก่งๆ จะทันตู้รีใหม่ไหมอันไหนหมดก่อน gem หมดก่อนหรือเวลาหมดก่อนมาลุ้นกัน เหลืออีกห้าพัน เหลืออีกห้าพัน gem <laughs> จากแสนเก้าเกือบสองแสน เปิดจนตู้รีครับ คิดดูฮะ เปิดจนตู้รีใหม่ รีเรียบร้อยครับตู้ <laughs> เออ อือฮึ secret ตัวนี้ก็ยังไม่มีแต่ว่าคงยากครับ ไม่ต้องเปิดได้เสียเวลาเลย อือฮึ mythic สักตัวไหม หมดแล้วครับ <laughs> เรียบร้อย mythic shiny เอาสี่ตัวเลยเหรอ <laughs> mythic shiny สี่ตัวอ่า mythic สามสิบตัวเออก็ไม่เยอะนะเออก็ไม่เยอะนะสามสิบตัว จาก สองแสน gem นะครับ อ่ะโอเคดวงมีแค่นี้ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ